สวัสดีครับผม TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งครับ วันนี้จะมารีวิว Honda Nova Dash ครับ เป็น Dash 125 สีน้ำเงินขาวนะครับ เป็นตัว ท้ายโดนัทละครับ เป็นท้ายโดนัท ก็มาดูชุดแรกกันเลยครับชุดแต่ง เป็นปั๊มเดิมครับ ปั๊มเดิม มือคลัตช์ก็เดิมครับ สวิตช์เดิมครับ แผงคอเดิม โหลดหน้าไป นิ้วครึ่งครับ เป็นตัวเก่านะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน ปีไหน แต่รุ่นใหม่มันจะมีชิวมันจะถอดได้ครับแต่ตัวนี้มันถอดไม่ได้มันเป็นตาเพชรอยู่ มันสวยดีครับ หน้ากากตัวนี้ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะครับ แล้วก็มาชุดล่างครับ เป็นปั๊มเดิมครับ จานเดิมน็อตเป็นน็อตเดิมชุบนะครับ สายเป็นสายถัก แล้วก็ล้อ เป็นของโยโกนะครับ ล้อโยโก มันเป็นสี ทองอ่อนนะครับตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับล้อ DID เลย สีมันสวยเหมือน DID เลยครับ ส่วนยางนะครับเป็น IRC Maxing นะครับ ขนาด 200 นะครับ แล้วก็มาหม้อน้ำครับ เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ตัวนี้ผมแปลงเอานะครับปกติมันจะเป็นสามก้านมายึดกับ หม้อน้ำเดิมแต่ผมว่ามันไม่ค่อยสวยก็เลยดัดแปลง ใส่เป็นเหล็กรูเอานะครับ น็อตเป็นน็อตเดิมชุบครับ คันสตาร์ทเดิมครับ พักเท้าเป็นเดิมชุบครับ ขาตั้งคู่ก็ชุบครับ แล้วก็มา ท่อครับเป็น ท่อผ่า ครึ่งใบนะครับ ปลายผ่า นี่ครับเป็นท่อช่างนัน ตัวนี้จากครึ่งนี้ไปนี่ เป็นท่อสูตรนะครับ และตัวนี้จะเป็นท่อเดิมผ่าเจียบาง ปลายก็เป็นปลายเดิมผ่านะครับ มันเป็นรุ่นแรก แต่แกออกมารุ่นใหม่แล้วมันจะไม่มีรอยเชื่อมครับมันจะชุบเหมือนเดิมเป๊ะเลย ท่อตัวนี้ก็ ใส่ได้พอดีเลยครับ ต่อมาก็เป็น กระทุ้งก็กระทุ้งเดิมครับ สายถัก ปั๊มเดิมครับ เพลาก็ เดิมชุบครับ ล้อหลังก็เหมือนเดิมครับ โยโก ยาง IRC ไซส์200ครับ มาชุดสเตอร์บ้างครับเป็นสเตอร์เดิมครับ ขนาด14 3 14 14 34ครับ โซ่เดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ ขาเกียร์เดิม ขาตั้งเดี่ยวก็เดิมครับชุบเป็นส่วนมากจะเป็นงานชุบกับคันนี้ เบาะปาดครับ ปาดข้างในเนี่ย แบบพุนเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะกังๆหน่อยครับ ตัดออกมันสูงไป ตัดตัวนี้ออก แล้วก็ เอาโครงเดิมใส่ทากาวเอาครับ เวลาลงมันถึงสนิทครับ มันจะพอดีเลย แต่ถ้าไม่ตัดมันจะโด่งมันจะสูงไปมันจะไม่สวยครับ ชุดน็อตก็จะเป็นของนาคมนะครับ พวกชุดสีนี่ของนาคมหมดเลย เป็นน็อตหัวเฟืองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถมันไม่ค่อยมีอะไรครับ ส่วนมากผมจะเน้นความสะอาดมากกว่า มันดู สะอาดตามันก็สวยแล้วครับรถ ทุกรุ่นแหละครับที่สะอาดเนี่ยสวยเลย ลองมาฟังเสียงดูครับ ไฟระบบไฟติดหมดนะครับ แต่ แบตไม่ค่อยดีครับ ไม่กล้าเข็นแรงครับ กลัวเครื่องมีปัญหา เพราะว่ารถมันจอดนานมันไม่ได้รันอินไม่ได้ขี่ มาถึงก็ สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทไล่น้ำมันดู ก็เพิ่งมีโอกาสได้ทำนี่แหละครับ หลังจากเรียนจบก็ไม่ค่อยได้ขี่แล้วคันนี้ ส่วนมากจะจอด ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นช่อง TOEY FAST เรสซิ่งริมคลองนี่แหละครับ เป็นช่องใหม่มีแต่รถอย่างเดียวเลยครับ พวกรถ ไถรถ ที่เป็นรถแต่งนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็น KR นะครับ KR ยังไม่ได้ทำยังไม่ทำอะไรเลย สตาร์ทก็ยังไม่ติด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ